สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกไทย-จีน รายการนี้เป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ในวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์จะเป็นเรื่องของแพทย์แผนจีน ส่วนในวันพุธจะเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ และวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องโรคไหล่ติดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโรคใหม่สำหรับผมทีเดียวนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นกับคำคำนี้ ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่าไหล่หลุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของนักกีฬาแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อย่างเช่นเวลามีการกระทบกระทั่งกัน โดยเฉพาะกีฬารักบี้ไหล่จะหลุดออกมาเป็นประจำเลย แต่พอพูดถึงเรื่องของไหล่ติดคืออะไร วันนี้เราจะต้องไปสอบถามกับผู้ที่รู้นะครับ คุณหมอปิงนะครับ หรือว่าแพทย์จีนชรัตน์งามศรัทธา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาบอกเล่าอาการได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องเฉพาะโรคไหล่ติดอย่างเดียวนะครับ สอบถามได้ทุกอาการที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม หรือถ้าจะ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ด้วยการพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยคำถามและส่งมาที่ สี่หกสี่ เก้าพัน นะครับ หรือเบอร์ก็จะขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ให้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ เราจะพูดกันถึงเรื่องของไหล่ก่อนนะครับ แล้วก็ไหล่ติดเป็นเป็นอย่างไรก็ค่อยมา ที่จะขยายความนะครับ ส่วนท้ายๆ โทรศัพท์มาถามอาการได้ทุกโรคเลยนะครับ แต่ว่าขอช่วงแรกก่อนนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องของไหล่ติด เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ที่จะเข้ามานะครับ ขอให้เป็นเรื่องของไหล่ติดก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับ คุณหมอครับ ไหล่อ่า
ครับหัวไหล่
หัวไหล่เนี่ยเรารวมถึงตั้งแต่อวัยวะส่วนไหนเป็นต้นไปครับ
คือจริงๆแล้วเราก็ต้องก็ก็ต้องก็ต้องแยกนะเมื่อกี้พูดถึงไหล่หลุดกับไหล่ติด
ครับ ครับ
นะฮะคือความหมายคนละความหมายกัน
ครับ
นะฮะไหล่หลุดคือข้อไหล่ตรงนี้หลุดออกมา
ครับ
นะข้อไหล่ตรงนี้เราเราเราจะเป็นเป็นข้อตรงนี้อยู่นะฮะ
ครับ
ซึ่งข้อตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นข้อแบบนี้
ครับ
นะฮะมันมันมันมีข้ออยู่นะ
ครับ
ซึ่งข้อตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่า ถูกดึงถูกกระชาก มันหลุดออกมาได้
ครับ ครับ
มันหลุดออกมาได้
พอหลุดเสร็จปุ๊บ
นะ พอหลุดแล้ว เราต้องดักเข้าไปใหม่
อ่า
นะฮะ
ทีนี้บางคนหลุดบ่อยๆผมผมผมเห็นนะครับบางคนหลุดบ่อยๆนะขยับกึกกึกกึกมันเข้าไปได้เองนะ
คือโดยปกติ ครับ เข้าไปยังไงใช่ใช่ใช่
บางบางคนนี่ไม่ได้เลยต้องไปหาหมอเลย
ใช่ใช่ใช่คือคือคืออยู่ที่การฝึกฝนนะอย่างอย่างพวกทหารเนี่ย
ครับ ครับ
พวกนาวิกโยธินนะนะ
ครับ
เวลาเขาถูกผูกมือข้างหลัง นะเขาสามารถทำให้ไหล่ตัวเองหลุดออกมาได้
โอ้โอ
แล้วก็มือเอ่อไขว้มาข้างหน้า
้ เพื่อจะให้หลุดจากพันธนาการครับ
ให้มือหลุดจากกันใช่นะฮะคือเขาเขาเขามีการฝึกฝนที่ดีนะครับแต่พวกเราอย่าไปเลียนแบบ
ครับ <laughs> มันเดี๋ยวมันหลุดมันไม่มันไม่กลับมา
การหลุดแต่ละทีเจ็บมาก
<laughs> มันเจ็บ
ครับเจ็บมาก
ครับ
นะครับอันนี้คือไหล่หลุดคือข้อไหล่มันหลุดออกมานะพอข้อมันหลุดนะครับ
ครับ
อันนี้คือ ปกติแล้วเราจะต้องให้หมอเป็นคนดักเข้าไป
ครับ
นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไหล่ติด ไหล่ติดจริงๆแล้วเป็น ภาษาชาวบ้าน
ครับ
นะชาวบ้านบ้านบ้านเราคุยพูดกัน
ไหล่ติด
นะฮะ ไหล่ติดนะฮะ
ครับ
ไหล่ติดเนี่ยก็คือ ยกไหล่ไม่ขึ้น เวลาเรายกยกอย่างนี้ยกไม่ขึ้น
ครับ
นะฮะยกไม่ขึ้นนะ ส่วนมากเนี่ยก็คือมีอยู่สองท่าที่ยกไม่ขึ้นหนึ่งก็คือยก
ด้านข้าง
ออกข้าง นะฮะ
ออก
มันจะแนบหูไม่ได้ นะ
ครับ
อีกท่าหนึ่งก็คือไขว้หลังไม่ได้
อื
นะฮะ
ม
ปกติแล้วไขว้หลังเนี่ยมือ มือต้องไปถึงที่ เอ่อสะบัก
ครับ
นะฮะ
อ้าว
มือต้องไปถึงสะบักนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าหากไหล่ติดเนี่ยมือจะไปไม่ถึงสะบัก
สะบักอยู่ถึงตรงไหนครับ
จะไปอยู่ตรงตรงนี้
สะบักตรงนี้ มือ
ครับ
นิ้ว นิ้ว มือ มือ มือของเราจะต้องไปแตะข้างบน
ใช่ใช่นะฮะ
ครับสะบักตรงนี้
อ่านะต้องต้องมาถึงขนาดนี้
โอ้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 
นะฮะ
ผมทำได้ข้างเดียวครับ ข้างซ้าย เพราะว่าข้างขวานี่มือหักแขนหัก
อ๋ออะไรฮะ
ผมขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ก็นั้นขึ้นได้ข้างเดียว
ครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเรียกว่าไหลไหลติดถ้าขึ้นไม่ถึงนะ
ครับ
บางคนที่ขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยขึ้นไปได้แค่ แค่แค่แค่ นิดเดียว
ครับ
นะฮะไขว้หลังไม่ได้ด้วยซ้ำไป
โอ้อย่างนั้นอย่างเช่นพวกเขาเล่นโยคะนี่เขาที่เขาไปไหว้กันข้างหลังนี่เขาทำได้
อ่าใช่อ่าอันนั้นไม่ไม่ติดแน่นอน
ไม่ติด <laughs> ครับ
<laughs> นะครับ อันนั้นไม่ติดแน่นอนนะนี่ไหล่ติดเนี่ยถามว่าถ้า รวมตรงไหนนะ
ครับ
ถ้าไหล่ติดนี่คือคือรวมทั้งกล้ามเนื้อข้างหน้า
ครับ
นะข้างหน้าตรงนี้นะตรงกล้ามเนื้อ
ครับ
สามเหลี่ยมที่เราเห็นอยู่นะฮะแล้วก็ใบเสียตรงนี้นะครับแล้วกล้ามเนื้อตรงข้างหลัง
ครับ อือฮึ
นะฮะ กล้ามเนื้อทั้งหมดมีส่วนหมด
ครับ
นะครับกล้ามเนื้อทั้งหมดมีส่วนหมดนะครับ
อย่าง อย่าง อย่างอย่างแล้วแขนมีส่วนทำให้มันขึ้นไม่ได้ไหมครับ
จริงๆแล้ว ไม่มี
งั้นแสดงว่าผมแขนหักมามัน มันต้องถ้าทำดีๆมันขึ้นไปได้ เป็นไปได้ไหมครับ
คือคือแขนหักเนี่ยถ้าหักแล้วดักดักเอ่อกลับไปไม่ดี
ครับ
นะคือมือมันจะไขว้ไม่ได้
อือฮึ
อ่ามือมันจะมันจะหมุนได้ไม่ดีพอหมุนได้ไม่ดีปั๊บก็เลยไปไม่ค่อยได้
ครับ ขึ้นไม่ได้อ๋อ ครับ
นะครับนี่นี่คือ
เออเราก็ไม่เคยหลังจากหักแล้วเราก็ไม่เคยถูกจับไปดัดอะไรบางอย่างนะ มันก็เลยขึ้นไม่ได้
ครับ ครับคือสาเหตุที่กระดูกตรงนี้ไม่ไม่ใช่ท่อนเดียว
ครับ
เอามาสองท่อนเนี่ยก็คือเพื่อให้มือมันขยับได้
อืม ครับ ครับ
นะฮะให้คล่อง นะครับ
ครับ
นี่คือนี่คือ ไหล่นะคำว่าไหล่ติดจริงๆแล้วก็คือเอ่ออย่างที่เราว่าเป็นภาษาชาวบ้าน
ครับ
เราเรียกว่าไหล่ติดเพราะมันติด
มันยกไม่มันยกไม่ได้อ่ามันยกไม่ได้
มันยกไม่ขึ้น มันยกไม่ขึ้นก็เลยติด
ได้เหมือนกันครับ เอาหูเข้าไป
เอา
<laughs> ครับ
นะฮะเราก็เลยติดก็เลยเราก็เลยเรียกว่าไหล่ติดนะฮะแต่แต่จริงๆแล้วก็คือกล้ามเนื้อรอบไหล่อักเสบ
ครับ ครับ
นะฮะ
อ่า คุณผู้ชมครับ ที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะครับ ลองดูว่าแขนของเราเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะไปแตะข้างหลังได้ไหม
ครับแต่ข้างหลังได้ไหมถึงสะบัก
นะครับ อันนี้ก็คือทั้งต้องทั้งทั้งแขนซ้ายแขนขวานะ
ทั้งซ้ายแขนซ้ายแขนขวา
แขนแขนแขนขวาจะต้องเอามาแตะสะบักข้างข้างซ้าย
อาคือสะบักสะบักของตัวตัวมันเองจะยากกว่า
หรือ่ว่ายังไงครับ ตัวของของของเอาของของของตัวมันเองนะครับของตัวโอ้โหตายแล้ว
อ่า จะยากกว่าแต่ไปข้างๆจะง่ายกว่า
อ๋อแต่ว่าต้องทำได้แต่ว่าต้องทำได้ถ้าทำไม่ได้นี่ถือว่าไหล่ติด
ต้องทำได้ ไหล่ติดออกไหล่ติดนะฮะอันที่สองก็คือยกแขนขึ้นไม่ได้
อ่านะครับ ยกแขนขึ้น จริงๆแล้วต้องยกแขนขึ้นแล้วก็แนบโอ้โหได้
อ่า ขึ้นนะฮะ อ่าคือมีหลายคน
นะครับ ครับ
นะฮะ ยกได้เหมือนกันแต่ยกมาอย่างนี้
ครับ อ๋อ มันเป็น สี่สิบห้า องศาไปทางนี้แทน
<laughs> ใช่มาข้างหน้า
Hi อ่า Hi ฮิตเลอร์เอาเลยนะ
อันนี้อันนี้ เอ อนะฮะคือเขาจะไปยกอย่างนี้โอ้ยกได้ยกยังไง
ครับผม เอ อ
ยกมาอย่างนี้
แต่อย่างนี้ไม่ได้
อ่าใช่
อ่า
ยกอย่างนี้ก็ไม่ได้
อ๋อ ครับ
ยกอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เออยกท่ามือเข้าข้างในก็ไม่ได้
เอามือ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 เปิดมือเปิดก็ไม่ได้
เปิดไม่ได้
ครับ
ต้องยกอย่างนี้
คืออย่าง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 นี้ก็ห้ามนะคือวัดวัดไม่ได้
ห้าม ว่าไม่ได้
ต้องต้องต้องเอามือคว่ำแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับถือว่าจะไหลตกไม่ตกวัดอย่างนี้เหมือนกับอย่างเงี้ยครับผมผมนึกถึงเอ้ยไม่เมาอ่ะจะเดินตรงแต่จะเดินเป๋ๆว่าไม่เมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้
ครับ ใช่ ครับ <laughs> ไม่มาอาใช่ ไม่ได้
<laughs> ไม่เมาอ่ะไม่เมาอ่ะ
ใช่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 นะคือจริงๆแล้วก็คือต้องยกอย่างนี้นะฮะแล้วก็แนบหูได้
อ่า ครับ
นะฮะแล้วไม่ปวดด้วยนะ
ต้องไม่ปวดด้วยอ่า
อ่าถ้ายกขึ้นมาแล้วปวดก็ยังไม่ใช่
อืม ถ้าย้อนกลับไป
ครับ
เกิดเพราะอะไรครับ
สาเหตุการเกิดนี่ ตัวนี้มีสาเหตุเยอะมาก
ครับ
นะฮะเราทราบแล้วว่าตัวนี้มันคือกล้ามเนื้อรอบไหล่อักเสบ
กล้ามเนื้อรอบไหล่อักเสบ
นะฮะกล้ามเนื้อรอบไหล่อักเสบ
ครับ
คือกล้ามเนื้อรอบไหล่อักเสบก็คือกล้ามเนื้อตรงบริเวณเนี้ย
ครับ
มันอักเสบ
อักเสบเพราะอะไรครับ
เอ่อสาเหตุมีเยอะมาก นะ นักกีฬา กระแทก ก็เป็น
ครับ ไหล่ไม่ได้หลุดนะ แต่มันอักเสบ
ไม่ได้โหลด มันถึงไปชน
อ๋อ ถูกชน
ถูกชน
ชนอย่างแรง
อ่า
ครับ
ยกของหนักไป ไปบีบกล้ามไปดังกล้ามเนื้อตรงนี้
อ่า ครับ
ก็เป็น
ยกของหนัก โอ้นักกีฬาก็อาจจะเป็นหนัก
อ่า ก็เป็นนะฮะ
นะคิดว่าตัวเองออกแรงแต่ไอออกออกแรงเยอะมันอาจจะอักเสบ
ใช่ ใช่
นะครับถูกกระแทก
นะฮะ ถูกกระแทกนะฮะ
ครับ
กลางคืนนอน ทับมานานๆเข้าก็เป็น
โอ้ย เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าแฟนเราอยู่ข้างหนึ่งไง
ใช่
<laughs> แต่ปรากฏว่า
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนขั้นเปลี่ยนขั้นต้องเปลี่ยนขั้น
เออเบียด ก็อันนี้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าชอบนอนทับข้างเดียว
ใช่ไหม เป็นไม่ได้ นะฮะ ใช่
แสดงว่าต้องต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง
ตรงที่ดีด้านหนึ่ง
อ่าเธอเธอเธอย้ายมานอนข้างนี้บ้างสิ
นะฮะ ใช่ใช่
<laughs> แล้วอีกแล้วอีกคนนึงก็เลยบอกว่าแล้วทำไมเธอไม่ย้ายไปอีกข้างหนึ่งเขาล่ะอ่า แหม
เออ นะฮะเออ จริงๆแล้วมีอีกเส้นหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อเราเราตรงนี้เรามีอยู่เส้นหนึ่งขึ้นมานะฮะเส้นหนึ่งขึ้นมาเสร็จแล้วก็ออกมาข้างหน้าตรงนี้
ครับ ครับ
นะฮะเส้นหนึ่งอีกขาหนึ่งคือออกมาทางข้างหลังนะครับ
อืม อ่าพูดแล้วอ่ะเรามาดูเส้นกันเรามาดูเรื่องของเส้นเจ้าเจ้าหุ่นนี้ก็
อ่า อืมกล้ามเนื้อ
เป็นตัวบอกเราได้ดีมากชัดไหมครับ
นะฮะเราเส้นนี้ก็จะบอก มองไม่เห็นนะฮะ
แล้วตัวนี้เห็นไหม
คือก็ไม่เห็นนะฮะ
อืม
คือกล้ามเนื้อตรงเนี้ยกล้ามเนื้อตรงข้างๆตรงเนี้ยตรงใบเสร็จตรงเนี้ยขึ้นมา
ครับ
แล้วมันจะมามาแปะตรงนี้เส้นหนึ่ง
อ่าฮะ
อีกเส้นหนึ่งมาตรงนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็มาแปะข้างหน้า
อือฮึ
นะครับเส้นนี้จะเสียจะมีปัญหาเป็นประจำ
คือถ้าอักเสบแล้วก็จะมีปัญหา
ใช่เส้นนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันแปะข้างหน้า
ครับ
แล้วมันจะอยู่ไม่ค่อยร่องอยู่ไม่ค่อยคงที่
ครับ
ร่างกายฉลาดเขาสร้างเป็นร่องกระดูกไว้
อ๋อ
กระดูกเขาสร้างเป็นร่องไว้เพื่อให้มันอยู่อยู่ในร่อง
ครับ ครับ
จะได้เป็นร่องเป็นรอย
อ๋ออยู่ในกับร่องกับร่องกับรอยอ่า
กับรอบ ใช่ไหม แต่ว่า บางที
ครับ
บางช่วง เราไปใช้มันมากไปหรือว่าจะเป็นอย่างนั้นมันหลุด
ครับ มันก็เลยไม่อยู่กับร่องกับรอย
โอ้มาอยู่กับมันกับรอยทีนี้มันก็เลยเสียดสีกับกล้ามเนื้อไอ้เสียดสีกับกระดูก
<laughs> ครับ
พอเสียดสีกับกระดูกก็จะปวดตรงนี้เป็นประจำนะเอกลักษณ์ตรงปวดตรงนี้ก็คือไขว้หลังไม่ได้
อ๋อครับ ถ้าคุณถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณปวดเวน
มือใช่ไปทางข้างหลังเมื่อไหร่ก็จะปวดทันที
ไปตรงนี้นะครับมือจะไปข้างหลังไม่ได้
ครับ มันจะไปข้างหลังไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าใบเสร็จตรงนี้ ตรงบริเวณกล้ามกล้ามเนื้อตรงนี้
ครับ
นะฮะที่เราเวลาเราเราไปเล่นกล้ามนะฮะเราไปยกกล้ามตรงนั้นตรงนี้มันจะมีคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้
ครับ อ่า ครับ
นะฮะถ้าตรงนี้อักเสบนะเอกลักษณ์ก็คือ
อ่า
ประมาณ ยกแขนขึ้นสามสิบองศา
ครับ
ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศา
อือฮึ
ตัวนี้จะเจ็บมาก
ครับ
แต่พอเลยแล้วเลยเลย นะฮะเลยแล้วใช้ได้
หมายความว่า เลยแล้วก็ผ่านแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะสามสิบไปจนถึงร้อยยี่สิบถ้าเป็นก็ถือว่าอักเสบ
ผ่าน ก็ถือว่าอักเสบ นะฮะ
อ๋อครับ
พออักเสบปั๊บร่างกายก็จะ ก็จะเอ่อมา save ตรงนี้ ยกไม่ขึ้นนี่
อ่าฮะ
ยกไม่ขึ้นทำไง เอาไหล่
อ่าฮะ
ข้างหลังกล้ามเนื้อที่ที่สะบักมาช่วย
ครับ
พยายามจะยกมัน
อ๋อ
เวลายกทีก็ยกทั้งแขนยกทั้งไหล่เลย
ทีนี้ คอไปหมดเลย
<laughs> เอาไปหมดเลย
<laughs> เออเวลายกนี่มันมันไม่ขึ้นนี่
มันไม่ขึ้น
ข้างหลังข้างหลังมาช่วย
อ่าใช่มันก็เลยไปทางไหล่เลย
อ่า ครับเสียบุคลิกไปเลย
นะนี่คือเอกลักษณ์ของใช่นี่คือนี่คือเอกลักษณ์ของของ
ครับ
นะฮะกล้ามเนื้อรับไหล่
โรคนี้ ไหล่ติดนะครับไม่ว่าคุณจะ เกิดจากอะไรก็ตาม
ครับ
อุบัติเหตุนะครับนอนแล้วก็ เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งหรือให้แฟนซบไหล่ ไหล่ติดทั้งนั้น
แต่ใช่แต่จริงๆนะแฟนซบไหล่ไม่ค่อยติดหรอก
เออ อะฮะ ไม่เอาแฟนหัวใหญ่
<laughs> คือแพทย์จีนเราบอกว่าไหล่ติดเนี่ยเราตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งนะฮะ
<laughs> ครับ
เราตั้งชื่อว่าไหล่ห้าสิบ
ไหล่ ห้าสิบ
อ๋อไหล่ห้าสิบ
ต้องจดก่อน ขอจดก่อน <laughs> ไหล่ ห้าสิบ ทำไมต้องชื่อว่าไหล่ ห้าสิบ ครับ
อายุห้าสิบขึ้นไปแล้วจะมักจะเป็น
อ๋อ ห้าสิบ ขึ้นไป พอเมื่อคุณอายุ ห้าสิบ แล้ว โรคนี้มันจะมา
โรคมันจะ
มันจะมาถามหา
มันจะมาถามหาอยู่บ่อยนะโดยเฉพาะ
เอ่อ มันจะมาเคาะประตูบ้าน
โดยเฉพาะสตรี
ครับ
นะจะมากกว่า
ครับ
ผู้ชาย
อ๋อครับ
นะเพศชายนะฮะ
อือฮึ
ผู้หญิงจะมากมากกว่าเพศชายเยอะ
คือพวกที่เล่นกีฬาหรือประสบอุบัติเหตุก็ว่ากันไป
ก็ว่าไป
แต่ว่าพวกที่อายุ ห้าสิบ ปุ๊บ โรคนี้จะมาเคาะแล้ว จะมาเคาะหน้าประตูแล้ว
ใช่
มันมาแล้ว
ใช่
ฉันมาแล้วนะ ฉันมาแล้วนะ
<laughs> ใช่
อา
นะฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นโรคนี้ส่วนมากจะเกิดจากผู้สูงอายุซะมากกว่า
ครับ
นะฮะและแปลกอย่างหนึ่งพอเลยห้าสิบไป เยอะๆหน่อยหนึ่งก็ไม่ค่อยจะเจอ
ครับ
นะอยู่ช่วงประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบห้าสิบกว่า ช่วงนั้นจะเจอบ่อยสุด
มันเป็น ครับหรือว่าพอไอ้กล้ามเนื้อมันหย่อนยาน
นะฮะช่วงนั้นจะเจอ
มันก็เลยไม่ตึงแล้ว เป็นไปได้ไหมครับ?
<coughs> คงจะช่วงนั้นยังทำงานเยอะไหมผมผมไม่แน่ใจนะทำไมถึงตรงนั้นนะก็ไม่ไม่แน่ใจ
ครับ อือฮึ
นะฮะ ก็เคยคุยกันอยู่ หลายคนว่าเอ๊ะทำไมต้องห้าสิบอ่ะ
อา
นะฮะพักพวกเพื่อนฝูงก็นั่งคุยกันนะ
ครับ
ผมว่าเออสงสัยช่วงนั้นอายุห้าสิบ
อือฮึ
แรงยังพอมี
อะฮะ
ถ้าจะหกเจ็ดสิบมันไม่ค่อยมีแรงเออพวกคุณทำไปเถอะ
<chuckles> มีลูกน้องเยอะ
ใช่ไหม
มีลูกน้องเยอะ
ตรงน้องเจอ
มันสถิต
ทีนี้พอช่วงห้าสิบยังถือว่าตัวเองยังเก่ง
อายังยังคิดว่าตัวเองหนุ่มอยู่
ยังแรงดีก็เลย <laughs> ก็เลยใช้กันเยอะ
ทำเสีย ทำเสียเต็มที่เลย
อืม
นะครับ
ก็เป็นไปได้
ถ้าเกิดว่าเป็นผมนะครับ
ครับ
หรือว่าโดย ท คนทั่ว ๆ ไปเนี่ย อาจจะเอาตัวเองเป็นหลักก็ได้
ครับ
ซึ่งก็เคยเป็น
ครับ
นะครับ ไปหาหมอนวดก่อน คือตอนแรกก่อน ตอนแรกซื้อ เอ่อ ยาหลอดก่อน
อืม
น้ำมัน
น้ำมันนวด
อ่า นวดต่าง
อ่า
ๆ นะครับเอาล่ะใครว่าดี
ครับ
ขอให้มีรสซ่า ๆ หน่อยแล้วกันนะ
อ่า
นวดแล้วโอ้โฮ
ฮะฮะ
เย็นไปหมดเลยชอบ
เรียนอ่าใช่
แล้วหลังจากนั้นมันไม่หาย พอมันไม่หาย
นะ
หาคุณหมอนวด
ครับ
นวดไปนวดมา โอ้โฮ ทั้งบิดทั้ง สุดท้ายบวมต่อไปอีก
ครับ
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ เคยเป็นหนักต่ออีก ไปฉีดยาคลายกล้ามเนื้อ
ฉีดยาคลายกล้ามเนื้อครับ
บางทีขี้เกียจทำแล้วปล่อยมันหายเอง ก็หายของมันนะ
หายของมันใช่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  ใช่มันก็หายของมันเอง
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าใน ในทางการแพทย์ของจีนใช้วิธีการยังไงครับ?
คือก่อนอื่นที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง เอ่อ เรื่องการนวดการ การใช้เจล
ครับ
นะฮะเจลนั้นใช้เย็นไม่ดี
อ้อ โอ้ ความรู้ใหม่
ควรจะใช้ เจลร้อน
ใช้เจลร้อน
ครับนะฮะ
ครับ
แพทย์จีนเรามีอยู่คำหนึ่งนะฮะนอกจากเราใช้คำว่าหลายห้าสิบแล้ว
ครับ อือฮึ
นะฮะยังมีอีกคำหนึ่งก็คือ ต้องเจนต้องก็คือ คือ เหมือนกับน้ำเกาะเป็นน้ำแข็ง
น้ำเกาะเป็นน้ำแข็ง
อ่านะฮะมันเป็น
ครับ ต้อง
ต้องเจียน
ต้องเจียน
เจียนก็คือไหล
นะครับ
นะฮะก็คือความหมายของสองตัวนี้ตัวคำว่าต้องเจียนเนี่ยมีสองความหมาย
ครับ
นะฮะหนึ่งก็คือโรคนี้กลัวเย็นโรคนี้ไม่ชอบเย็นเลย
อ๋อ แสดงว่า
ไม่ชอบฝน
ทัน
ถ้าช่วงไหนที่ฝนกำลังจะมา
ครับ อือฮึ
หรือว่าอากาศกำลังจะเปลี่ยน
เป็นหนาว เป็นเย็น
หนาว
อา
คนไข้คนนั้นจะรู้ก่อนเพื่อน
คือมัน มัน มันจะตึงอยู่แล้ว
มันจะตึงจะปวดเลยปวดมากกว่าเพื่อน
ครับ ครับ
นะฮะนี่นี่คือเอกลักษณ์ตัวหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
คำว่าต้องยังมีความอีกความหมายหนึ่งก็คือเหมือนกับเราก็ติด
ครับ
เกาะเป็นน้ำแข็งเกาะเอาไว้ตรงนี้
ครับ ครับ
หนักๆติดอยู่นั่นแหละมันไม่ไปไหน
ครับ
นะฮะมันไม่ไปไหน
อืม ครับ
นี่คือนี่คือคำว่า
ต้งเจียน
ต้องเจียนนะฮะ
ครับ
คืออันนี้คือพูดถึงสาเหตุของโรค
หลายคนก็บอกว่า อ๋อ มิน่า พอหนาวหรืออะไร โอ๊ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจะเจ็บอีกแล้ว เดี๋ยวจะเจ็บอีกแล้ว
ใช่
แต่ทันทีที่คุณเจ็บปุ๊บ ผิดเลย คุณไปซื้อเจลเย็น
เจลเย็น
โอ้ ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่คือผมก็คิดว่าเอาละ
ชมเนื้ออ่าต้องใช้เออต้องใช้ความเจลร้อน
เอาละ ขอให้มี ขอให้มีเมนโทลาทัม เมนทอล หรืออะไรก็ตามนะ
<laughs>
ขอให้มันเย็นๆเข้าไว้ ผิดเลย
ผิดเลย
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าใช้ถุงประคบร้อน อย่างนั้นแต่
ใช้ได้ดี
แต่อย่ามาน้ำแข็ง
อ่าอย่าใช้น้ำแข็ง
อ๋อ
อย่าใช้น้ำแข็งนะฮะ
ครับผม เอาละครับเราจะเบรกก่อนคุณหมอครับ
ก็คือ
อ่า
<laughs>
เราจะเบรกก่อน หลายเรื่องที่เรารู้แล้วรู้ผิดๆ วันนี้เรารู้ถูกแล้วนะครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคลินิกไทย-จีนในวันนี้นะครับ และวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องไหล่ติดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ สักครู่เดียวครับ